เราเนี่ยอยากจะปฏิบัติศีลห้าให้ครบ โดยเฉพาะข้อหนึ่งที่เป็นจุดเริ่มต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเองอะค่ะ ก็เพียรพยายามที่จะลดละเลิกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการผลลัพธ์ของการลดละเลิกเนี่ยค่ะ มันก็มีมันก็เห็นผลต่อร่างกายโดยตรงที่เป็นภาพออกมาให้เห็นว่าจาก before after จากไม่ค่อยอ้วนเนี่ยกลายเป็นว่าว่ามาผอม แต่ว่าคนรอบข้างที่เขาเคยเห็นเราอีกภาพลักษณ์หนึ่งก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นห่วงอย่างเงี้ยค่ะ เราควรจะมีวิธีจัดการในเรื่องการทำอาหารอาหารใหม่ สิ่งที่เราทำได้เราทำได้แค่สามอย่าง ก็คือเอ่อทำน้ำสมุนไพรปั่นตอนเช้าหนูจะทานเป็นลำดับเลย น้ำสมุนไพรปั่นครึ่งแก้ว ผักปั่นนะคะ ผลไม้ปั่น ซึ่งสามอันเนี้ยค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าบางวันที่หาไม่ได้หรือหาไม่ครบแล้วก็อนุโลมตัวเองค่ะ แต่ว่าโดยโดยหลักเราจะเรียงเรียงแบบนี้ใช่ไหมคะ พอพอมาเป็นอาหารหลัก อาหารหลักพอมาปั่นปุ๊บ เอ๊ะข้าวแกงเราจะปั่นยังไงนะ แล้วมันจะออกมาเป็นหน้าตายังไง ปั่นไม่ได้ ก็เลยมีความรู้สึกเฮ้ย เราก็ต้องวางใจแล้วว่าเราปั่นไม่ได้ทุกรายการ เพราะฉะนั้นนะหนูก็เลยใช้วิธีการ เราต้องใช้เครื่องปั่นส่วนตัวค่ะ ก็คือเครื่องปั่นของเราเองก็คือฟัน แต่ว่าคนรอบข้างที่เขาเคยเห็นเราอีกภาพลักษณ์หนึ่งก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นห่วงอย่างเงี้ยค่ะ